โอเคค่ะ ตัวนวัตกรรมที่ใช้งานในตัวเส้นใยผักตบชวานะคะเราพบว่า สารที่เราใช้สำหรับการ ต้านเชื้อราหรือต้านแบคทีเรียที่ สามารถใช้บนผ้า มันจะทำให้ตัวลดกลิ่นอับชื้น กลิ่นเหม็นอับที่อยู่บนเสื้อผ้าได้เนี่ย จาก นวัตกรรมตรงนี้เนี่ยเรานำมาประยุกต์ใช้ ในก้านผักตบชวาตากแห้ง เราพบว่า ตัวนวัตกรรมซึ่ง อยู่บนเส้นใยอยู่บนสิ่งทองานสิ่งทอเนี่ยเมื่อเอามาใช้กับตัวก้านผักตบชวาตากแห้ง มันสามารถที่จะทำให้ตัวการเกิดเชื้อราบนก้านผักตบชวาตากแห้งที่นำไปทำเป็นงานหัตถกรรมเนี่ย ไม่เกิดเชื้อรานะคะแล้วก็มีความมันเงาในตัวก้าน ผักตบชวาที่นำมาใช้งานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ สามารถที่จะปิดจุดอ่อนของงานหัตถกรรม ที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้ด้วยค่ะ
กระเป๋า เราทำหลายหลายอย่าง